สวัสดีครับกับรายการเซเวอร์เกมเมอร์ฮะตอนนี้เรามาอยู่กับเกม Fireboy and Watergirl และอะไรต่อไม่รู้แล้วกูกด play แล้วโอเค โอเคนะครับก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับ เรามีอยู่แขกรับเชิญของเรานะครับแต่ไม่ต้องให้มันพูดก็ได้ครับ
Hello
กดเล่นนะครับกดคลิปหายเด้งขึ้นมาช่างแม่งครับอย่าไปสนใจกด play ใช่เปล่าวะ กดนี้เปล่า ส่วนผมก็ต้องเล่นเป็น ตัวไอ้นี่ครับตัวน้ำอะแล้ว เอ้ยห้ามลงไปเฮ้ยมึงห้ามลงน้ำเลย โอเคครับนี่ครับน้ำกรดครับห้ามครับไปครับกระโดดข้ามไป มา come on let's go เหยียบไว้เหยียบไว้เหยียบไว้บอกให้เหยียบไว้โอเค เอาเดี๋ยวเหยียบให้ เดี๋ยว ขอนำ ไป เฮ้ยเดี๋ยวเก็บก่อน ไปมานี่ เข้าไป โอเคเฮ้ยกูไปข้างบน
ใช่ ผมพูด ผมลืมไปแล้วเนี่ย
ไปเลย
ยาย
เหยียบ อันนี้แค่ด่านไอ้นี่นะเนี่ยวันนี้กากๆอยู่
ด่านกากๆอยู่
พอหลังๆพอเดี๋ยวชิบหายแล้วแล้วแม่งดูแล้วดูไม้เฮ้ยกระโดด ไป เฮ้ย ชิบหาย ตายหนึ่งคนนี่คือไอ้นี่เลยวะ
ป่ะต้องเริ่มใหม่เลย
ทุกคนนะ
ใช่
เฮ้ยอ่ะนี่กระโดดทันครับไป
เข้าไปเลยนะครับคิวบิดนะครับ
นะ โอ้โหชิป
นะครับคิวบิด
เพลงแม่งโคตรอินดี้เลย ไป
ตอนนี้อาจจะยากเลยสักหน่อยนะครับแต่
ยากอะไรหรอง่ายเลย
มันก็ง่ายสำหรับพวกผมนะครับ
เฮ้ย มาเก็บอันนี้ก็ได้เฮ้ยมาเก็บระวัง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 ใจเย็นใจเย็น
เจ๋งไปเลย
เอาไปเก็บ ไป
คิวบิดไปแล้ว
เข้าดิเข้า กด แรงเอด้วยโอเคนี่ อันนี้ว่ะอันนี้โอเคอยู่งั้นไว้ ไปแล้วอ้าว ต้องเหยียบว่ะต้องเหยียบว่ะเฮ้ยกูต้องเหยียบว่ะ ปึ๊บขึ้นมาตรงนี้แล้วก็ไปตรงลาวาใช่ปะ แล้วก็เอ้ยเดี๋ยวอยู่นั้นขึ้นไปตรงม่วงๆอ่ะ ขึ้นได้ปะ
ไม่ได้
อ้าวขึ้นไม่ได้ อ้าวขึ้นไม่ได้
เริ่ม
อะไรมันเนี่ยเอ้ยไม่ต้องโหลดแล้วฆ่าตัวตายก่อน ฆ่าตัวตายก่อน มา ยืนนั้น ไป ยืนแล้วไปร้อยตรงม่วงประตูม่วงอะไรเดี๋ยวเปิดให้
เข้าใจ
แล้วก็ไปเปิดอันสีทองซะ
เฮ้ย
โอเค
ครับต้องไป
ไปเอาให้ถึง เอาไม่เก็บไอ้คริสตัลแดงอะ
เออวะใช่
เอาเราจะปิดทำไมเราเอ้ย ยังไงเนี่ย โอเคอย่าตายนะนี่น้ำกรดนะ ไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> เฉียดตาย
เอา อ้าว อ๋อโอเค โอเคก็ขอจบไปแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยว part หน้าเรามาต่อกันที่ไอ้นี่ครับ